ด้วยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพระทัยสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่ในสภาวะแห่งการเปลี่ยนแปลงในรัชสมัยของพระองค์เป็นอย่างดี พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการวางรูปแบบการปกครองท้องถิ่นให้ทันสมัยตามอย่างประเทศในตะวันตก ทรงโปรดให้แก้ไขปรับปรุงสุขาภิบาลที่มีอยู่ให้เป็นเทศบาลเพื่อกระจายอำนาจและเปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นได้ใช้สิทธิปกครองตนเอง อันเป็นการเตรียมความพร้อมในการสร้างประชาธิปไตยจากรากฐานขึ้นมา ถึงแม้จะไม่มีการประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติเทศบาลในรัชสมัยของพระองค์ เนื่องจากเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นก่อน แต่ก็นับได้ว่าความพยายามในการพัฒนาระบบการปกครองนี้คือพื้นฐานสำคัญต่อความเจริญก้าวหน้าทั้งการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นจนถึงระดับประเทศจนทุกวันนี้ และนี่คือกว่าจะเป็นไทย